เอาก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆสายน้องๆบัดสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับในช่วงยามมื้อแลงครับค่ำนะครับเนาะแดดร่มลมตกนะครับผมในบรรยากาศในช่วงนี้นะครับเนาะก็มีฝนเป็นบางมื้อนะครับมีฝนแล้วก็ มีแดดนะครับบางมื้อก็ร้อนบางมื้อก็ฝนตกนะครับแต่ว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกนะอากาศดีนะครับ ก็บ่ร้อนปานใดนะครับมีแดดในช่วงบ่ายเนาะนะครับ ในตอนนี้ก็แดดลมลมตกนะครับในช่วงหัวค่ำนี่เนาะนะครับตะเวนกำลังสิตกดินนะครับ หัวกล้วยเขาคอขลักนะครับเนาะนะครับหัวหาอาหารนะครับอยากโลกอยากเต่านะครับเพื่อนๆเนาะเอาสมัยสมัยนี้ก็ยังไข่ก็สมัยเก่าอยู่นะครับเพราะว่ามีเครื่องอำนวยความสะดวกค่อนข้างที่สิครบครันเลยนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันในทางชนบทบ้านนอกของเฮาก็ซ้ำกันแล้วครับกับในเมืองนะครับตอนนี้เศรษฐกิจเท่ากันนะครับการใช้เงินใช้ทองนะครับการใช้จ่ายในแต่ละมื้อก็คล้ายๆกันนะครับจะเท่าๆกับในเมืองเลยนะครับสำหรับในชนบททางบ้านเฮาเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสิไปที่หลักสิบบนนะครับในหลักสิบบนในชุดนี้มีเลขอยู่สามตัวนะครับ มีเลขสามตัวนะครับก็คือนี่นะครับหนึ่ง สอง สามเรียงแต้มไปเลยเนาะการประมวลผลใช้หมื่นร้อยสิบครับหมื่นร้อยเอ้ย แสนหมื่นพันเว้ยหมื่นร้อยสิบแสนหมื่นพันนะครับสามตัวหน้าเนี่ยแสนหมื่นพันเนาะนะครับผมเอาเอาสิมาเบิ่งในวันนี้สิได้ออกมาเป็นตัวใดนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับเฮาก็สิไปประมวลผลไปพร้อมกันกับเพื่อนๆเลยนะครับเนาะหลักแสนหลักหมื่นหลักพันอย่างละสองครั้งนะครับผมในสุด อย่างละสองครั้งนะครับหลักแสนก็คือเลขแปดนะครับสองครั้งก็จะเป็นหก หก ครับ หลักหมื่นก็เลขศูนย์สองเทียก็สิเป็นศูนย์นะครับ หลักพันก็เลขเจ็ดสองเทียก็สิเป็นสี่นะครับนี่ละสามตัวได้บวกกันเลยนะบวกกันเลย นะครับ หกบวกศูนย์ก็ได้หกบวกสี่ก็จะได้ ศูนย์นะครับจะได้ศูนย์นะครับ ไปอีกหนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง ไปอีกหนึ่งก็จะเป็นสองครับก็จะได้ศูนย์หนึ่งสองสามตัวนะครับนะสามตัวครับ สามตัวเลขออกไปที่เจ็ด ศูนย์ศูนย์นะครับ ก็จะมาที่เลขศูนย์นะครับในหลักสิบนะครับไปที่หลักสิบเนาะ เพราะว่าหลักสิบของเฮามันหลายตัวนะครับเฮาเลยสิหาตัวมาเทียบเนาะนะครับเพื่อสิตัดตัวเลขนะครับตัวใดสิเด่นนะครับในเจ็ดตัวก็ได้หลักสิบของเจ็ดตัวนะครับ ในสูตรนี้เดินดีนะครับเดินดีเดินยาวต่อเนื่องเลยนะครับ นะครับเนาะเอาเฮาก็สิมาในงวดต่อมานะครับ แสนหมื่นพันก็ห้าห้าแปด ห้าห้าแปด ห้าสองเทียก็เป็นศูนย์นะครับ หลักหมื่นก็เลขหาสองเทียก็เป็นศูนย์ครับ หลักหมื่นก็เออหลักพันก็เลขแปดนะครับสองเทียก็สิเป็นหก ศูนย์บวกหกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์บวกหกก็จะได้หก ไปอีกหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดไปอีกหนึ่งก็จะเป็นแปดนะครับ แล้วเรียกออกไปที่สาม เจ็ด นะครับ นะแล้วก็มาที่เลขเจ็ด ครับ ในส่วนนี้เนาะ นะครับเอานะครับ ในส่วนนี้ก็เดินดีนะครับเดินยาวต่อเนื่องเนาะ นะครับผม เนาะเอานะครับสำหรับใน ในโลกโซเชียลของเฮานะครับบางทีเฮาก็ติดตามข่าวสารเป็นบางอย่างนะครับเนาะ ข่าวสารเราก็ติดตามอยู่นะครับตอนนี้นะครับกำลังเป็นกระแสนะครับเนาะอยู่ในโลกโซเชียลในตอนนี้นะครับ ก็คือนะครับมีบักอันนึงนะครับมันออกมาว่าว่า ข่อยผมมักผมไม่ชอบคนอีสานพะนะ แล้ว ทางว่าเนาะนะครับ อ้าวบ้านนี้ก็มีสายตอบโต้ขึ้นมาหลายนะครับเนาะนะครับ มันเป็นเพราะเหตุใดล่ะว่าซั่นว่ามันคือจังสิโพดแท้ว่าซั่นว่านี่นะครับเนาะ นะครับก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวนะครับบางคนก็ว่าเป็นบ้าตี้ว่าซั่นว่านะครับเนาะนะครับ เพราะว่ามันอ่ามันว่าเขาคนอีสานเอาหมูหมูดิบให้มันกินหมูบ่สุกว่าซั่นว่ามันเลยมันเลยสั่งว่าซั่น นะครับเนาะ นะครับเนาะเอาว่าต่อมานะครับเนาะ แสนหมื่นพันนะครับแปดสองเทียก็เป็นหก หมื่นก็เลขสี่สองเทียก็เป็นแปด หลักพันก็เลขเจ็ดสองเทียเป็นสี่ บวกกันเลยนะครับ หกบวกสี่ก็เป็นศูนย์บวกแปดก็ได้แปดนะได้แปดนะแปด ไปอีกหนึ่งเป็นเก้า ไปอีกหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ นะก็จะได้ไปที่แปดเก้าศูนย์นะครับ วันที่เลขออกไปที่แปด เก้า สี่นะแปดเก้าสี่ แปดเก้าสี่นะครับก็นะครับ แปดเก้าสี่นะครับก็จะมาที่เลขเก้าเนาะ เลขเก้านะครับ งวดต่อมานะครับเนาะ งวดต่อมานะครับ หลักแสนคือเลขแปด สองเทียก็เป็นหกนะครับ หลักหมื่นก็เลขหนึ่งสองเทียก็เป็นสอง ครับ หลักพันก็เลขแปดสองเทียก็เป็นหกนะครับบวกเลยนะครับ หกบวกสองก็เป็นแปด แปดบวกหกก็เป็นสี่ได้สี่นะครับสี่ ห้า แล้วก็หก นะครับได้สี่ห้าหกนะครับ เลือกออกไปที่ห้า หก นะครับ มาที่เลขหกนะครับมาที่เลข หลักสิบนะสูตรนี้เดินดีเนาะ นะครับเอาสูตรเดียวนี่ไปยังล่ะนะครับ สูตรเดียวนี่ไปยังสามตัวนี่นะครับ สูตรเดียวสามตัวนี้เลยนะครับเพราะว่ามันเดินดีเนาะนะครับ กดต่อมานะครับหลักแสนก็คือเลขเจ็ดสองครั้งก็เป็นสี่นะครับ หลักหมื่นก็เลขห้าสองเทียก็เป็นศูนย์ หลักพันก็เลขเจ็ดสองเทียก็เป็นสี่นะครับ บวกกัน สี่บวกสี่ก็สิเป็นแปด ไปอีกหนึ่งเป็นเก้าไปอีกหนึ่งเป็นศูนย์ ไปสามโต๊ะนะครับ เลขออกหก แปด เจ็ด มาที่เลขแปด เลขแปดมาที่หลักสิบบนนะครับ มาแบบนี้เนาะ เอางวดต่อมานะครับ ครับเนาะงวดต่อมา หกหกเก้านะครับหกหกเก้าหกสองครั้งก็เป็นสอง ครับ หกหลักหมื่นก็เลขหกสองครั้งก็เป็นสองนะ หลักพันก็เลขเก้าสองเทียเป็นแปด เลยเนาะ สองบวกสองเป็นสี่สี่บวกแปดก็เป็นสองได้สอง สอง สามสี่สามโต ไปที่สอง สอง เจ็ดนะครับ มาที่เลขสองเนาะ มาที่เลขสองนะครับในหลักสิบ ครับ นี่เลยนะครับเนาะนะครับ เอาละครับงวดต่อมานะครับ งวดต่องวดงวดต่อมานี่นะครับก็สองสองเจ็ดแล้วก็เป็นงวดต่อไปนะครับ สำหรับในงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะสอง หกหกนะครับแสนหมื่นพันนะสองหก สองหลักแสนสองเทียก็ได้สี่นะสองสองครั้งก็ได้สี่หลักหมื่นก็เลขหกสองเทียก็ได้สอง หลักพันก็เลขสองคือกันนะครับสองเทียก็ได้สองนะครับเลขหกนะครับบวกกันเลย สองบวก สองสี่บวกสองก็เป็นหกหกบวกสองก็เป็นแปดได้แปด ไปอีกหนึ่งเป็นเก้าไปอีกหนึ่งเป็นศูนย์ งวดล่าสุดเนี่ยก็ออกไปที่สาม แปด แปด มาที่เลขแปด นะครับมาที่เลขแปดเนาะ นะครับ สำหรับในงวดต่อไปนะ ต่อไปนะ นะครับประมวลผลไปเลยเนี่ย หลักแสนคือเลขสองสองครั้งก็เป็นสี่ หลักหมื่นกับเลขหนึ่งสองเทียก็ได้สอง หลักพันกับเลขสามสองเทียก็เป็นหก สี่สองหกนะครับ สี่สองหกบวกกันแล้วมันก็จะได้สองนะครับได้สอง ไปอีกหนึ่งก็เป็นสามไปอีกหนึ่งก็เป็นสี่นั่น ว่าแล้วว่าแล้วนะครับงวดเนี่ย นะครับ ว่าแล้วนะครับ ครับ มันสิเบิ้ลอีกได้เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย มันสิเบิ้ลอีกได้ มันเป็นแบบนี้เบิ้ลคักคัก เบิ้ลคักคัก นะครับ ตัวนี้ได้เก็บตัวนะครับ สูตรนี้ได้สองสามสี่นะตัวนี้นะครับตัวนี้ สองสามสี่ สองสามสี่ สี่บ่มีมีแต่สองกับสาม นะ มีแต่สองกับสามบันเอาแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้วมันสิเบิ้ลอีกว่าบ่สองสองกับสามสามนี่แหละสองตัวนี่แหละ เนี่ย สี่ไม่มีมีแต่สองกับสามอันนี้ก็สองกับสามอันนี้ก็สองกับสามบาทเอา เจ้าเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยบาท จังไดล่ะเจ้าบาท จังไดล่ะบาทนี่ฮะ ยงกองร้อยเลยเจ้าบาท ครับ ยงกองร้อยเลยเบอร์ นี่แล้ว นะครับเนาะ เลขมาตัวเดียวกันเลยนะครับตัวเดียวกันเป๊ะเลย ตัวนี้ก็เด่นสองกับสาม ก็ไปที่สองและสาม หลักสิบไปหลักหน่วย ตัวนี้ก็ได้สองกับสาม ต้นสอง ต้นสาม หลักสิบก็ได้สองกับสามหลักหน่วยก็ได้สองกับสามบานบ่เบิ้ลมันสิไปใส่ เบิ้ลครับงวดนี้ บ่สองสองกับสามสามเนี่ย นะครับ แต่ตัวที่เฮาเสียวมา standby ไว้ก็คือสองสามเจ็ดนะครับเจ็ดนะครับ เจ็ดนะครับนะเจ็ด ในสูตรนี้นะครับ เจ็ดนะครับ เพราะว่ามันชนมากนะครับต้องเอาเจ็ดไว้ด้วยนะครับ เจ็ดเนาะครับ สำหรับในชุดนี้นะครับนะนะครับ เลขชุดนี้นะครับก็เดินดีเด้เดินดีนะตัวนี้ งวดนี้มาได้สองสองสามสี่นะครับ ตัวนี้นะครับมาได้ศูนย์มาศูนย์อ่าศูนย์มาหลักสิบ เจ็ดมาหลักสิบเก้ามาหลักสิบหกมาหลักสิบแปดมาหลักสิบสองมาหลักสิบแปดมาหลักสิบงวดล่าสุดงวดนี้สองสามสี่ นะครับเอาในงวดต่อไปจังว่ากันต่อเฮ้ยหลักสิบก็ได้สองกับสามหลักหน่วยก็ได้สองกับสามพะนะ เบิ้ลแน่ๆเบิ้ลแน่ๆนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสมีลานเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ